สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ผมอยู่ที่หน้าโรงเรียนอนุบาลแพร่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบเส้นทางวิ่งระยะทาง ห้า กิโลกันนะครับ เดี๋ยวเราไปลองวิ่งเล่นๆกันดูว่ามันเป็นยังไงนะครับ โอเค วันนี้ผมพานักวิ่งนี่มาด้วยอีกหนึ่งคนนะครับ ก็คงจะไปเดินเล่นระยะทาง ห้า กิโลแต่เดินเล่นนะครับ โอเค ให้รู้เส้นทาง เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูกัน เริ่มต้นจากหน้าโรงเรียนอนุบาลเลยนะครับไปเดี๋ยวเราไปกันครับ นี่นะ วันนี้มันเป็นวันหยุดนะครับ ก็เดี๋ยวเราก็จะออกจากเส้นทางตรงนี้นะครับ แล้วเราก็จะวิ่งไป ตรงนี้ วิ่งไปเรื่อยๆนะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปดูว่าจุดกลับตัวแรกอยู่ที่ไหนนะครับ วิ่งไปก่อน นี่เราก็จะผ่านไอ้ตรงก๋วยเตี๋ยวนะครับ ริมคลอง แล้วก็ ตัวของ ร้านซ่อมบิ๊กไบค์นะครับ อากาศเย็นๆนะ นี่ ถนนน้ำชองนะครับ โอเค แล้วเราก็ต้องเลี้ยวเข้า นี่ทางนี้ เดี๋ยวเข้าทางนี้ <laughs> นี่นะครับทุกคน เราก็จะวิ่งมาแบบ มาเรื่อยๆนะ แล้วก็ตามทางเข้ามาตรงนี้นะครับ ถนนโคตรกว้างเลยนะ คือแบบ วิ่งง่ายอ่ะ มีรถแต่ก็ไม่ได้เยอะนะครับ เนี่ยเราก็วิ่งไปเรื่อยๆทางนี้เลย ฮะมีคนออกกำลังกายด้วย ส่วนข้างในนี้ครับก็จะเป็นโรงเรียน อนุบาลแพร่ เฮ้ย ตัวเองข้างในนี้โรงเรียนหรือเปล่าวะ อ่ะ ด้านหลังนะครับ ด้านหลังที่ตึกเนี่ย ก็จะเป็นโรงเรียนอนุบาลแพร่นะครับ เรา ใช่ไหม เออ เนี่ย น่าจะเป็นโรงเรียนนะครับ นี่ ความยากของสนามนี้ ผมรู้แล้วว่าอยู่ที่ไหน อยู่ที่นี่ทุกคนดู มันเป็นพื้นถนนซีเมนต์นะ มันเป็นพื้นถนนซีเมนต์ก็ ใครที่แบบ แต่มันระยะสั้นอะนะ ก็วิ่งวิ่งไปเถอะก็ก็จบนะครับ แต่ถ้าเกิดใครจะเจ็บขาเจ็บเข่า หรืออะไรอย่างเงี้ย เพราะพื้นมันค่อนข้างจะแข็งนะครับ ก็จะทำให้เราวิ่ง ยากหน่อยนึง อ่ะโอเค ก็อย่างน้อยมาก็ได้รู้แล้วว่าต้องเตรียมตัวยังไงนะครับ ส่วนมากก็ไม่ต้องใส่รองเท้าที่เป็นคาร์บอนก็ได้นะ เพราะว่าจะได้ support แต่ถ้าเกิดใส่เป็นคาร์บอนก็ก็ได้นะก็ทำความเร็วมันแค่ห้ากิโลนะครับ อ่ะโอเค เดี๋ยวเราไปวิ่งกันต่อครับ เส้นทางตรงนี้ที่เราวิ่งไปเนี่ยมันจะมี หลังเต่านะ เป็นระยะระยะนะครับ ก็ ระวังนิดนึง เพราะว่าเขาจะบอกว่า มีป้ายที่เป็น เนินลูกระนาบนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราก็ผ่านร้าน ตุ้ยมีโชคนะครับ ไปไปกันต่อครับ ทางวิ่งง่ายนะครับ ทางวิ่งง่ายก็คือแบบ กว้างๆสบายๆมีคนออกกำลังกายตลอดเส้นทางนะครับ นี่เราจะผ่านร้านนี้ครับ สวนไม้พระพรนะครับ แล้วก็ ไปเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้จะเป็นพวกร้านแต่ตอนนี้เขาปิดอยู่นะ ร้านขายต้นไม้ในจังหวัดแพร่นะ โคตรเยอะทุกคน อยู่ตรงแหล่งนี้เองนะครับ เนี่ยก็จะเป็นร้านต้นไม้อันนี้สวนแม่โจ้สามเก้า นะครับ ก็จะเป็นร้านต้นไม้นะ สวนแม่โจ้สามแปด ผมอ่านยังไงเป็นสามเก้า อ่ะเราก็จะผ่านตรงนี้ครับสวนแม่โจ้สามแปดนะครับ แล้วเราก็วิ่งตรงไปเรื่อยๆเลยนะ พอเรามาวิ่งถึงตรงนี้นะทุกคนนี่ ก็จะมี พวก เรียกว่าอะไร เป็นตึกแถวนะครับ ของซอย เรียกน้ำทองแอร์พอร์ตนะ เราก็วิ่งไปได้เลย เรื่อยๆ ครับทุกคน เราจะวิ่งมาถึง อาตัวของ แยกน้ำทองนะ ก็จะเป็นแยกที่เข้าทางโรงแรมนะครับ ก็จะเป็นโรงแรมของ ของน้ำทองอ่ะโรงแรมเมื่อก่อนชื่อโรงแรมน้ำทองแต่ตอนนี้ไม่รู้ชื่ออะไรแล้ว โอเคนี่ ป้ายตรงนี้ แล้วเราก็ เลี้ยวซ้ายนะครับ เลี้ยวซ้ายเลยนะ ไปไปกันต่อ นี่ครับทุกคนพอเรามาถึงแยก อ่าตัวแยกของ กาดน้ำทองนะก็จะเป็น สี่แยกอ่ะให้เรา เลี้ยวซ้ายอีกรอบหนึ่งนะครับ เพื่อให้ผ่านแยกไป ด้านขวามันจะไป บิ๊กซีนะ ส่วนด้านซ้ายเนี่ย จะไปสหกรณ์ออมทรัพย์ครูครับ ไปงั้นเราไปกันต่อครับ นี่เราก็จะผ่าน หน้าสหกรณ์ออมทรัพย์ครูนะ อ่าจุดกลับตัวจะอยู่ที่ ร้านใหม่เอี่ยมนะครับ แต่ตอนนี้ คือเราวิ่งไปก่อนเนาะ มันเหนื่อยพูดว่ะ เราก็จะผ่านร้าน ข้าวนะครับนิวเก่ง แล้วก็ ผ่านร้านค้าต่างๆไป ตามเส้นทางเลยนะ ไม่น่ายากครับ นี้น่าจะเป็นแบบ น้ำนะครับเพราะว่าจุดกลับตัวจะอยู่ด้านหน้าละ ตามในแผนที่ก็คือ น่าจะให้น้ำนะครับ อ่ะตรงนี้ แสงมุมแซ่บ นี่ โอเคครับทุกคนครับถึงแล้วตรงนี้นะครับก็จะเป็นบริเวณของ อ่า ร้านบ้าน ใหม่เอี่ยมนะครับ ก็จะเป็นจุดกลับตัวนะครับ เราน่าจะกลับตัวแถวๆนี้แหละนะครับ อาจจะเลยไปสักหน่อยแล้วกัน คือ ตามในแผนที่เลยไป อาจจะไปกลับตัวตรงแยกนู้นนะครับเพื่อให้มันได้ สองจุดห้า กิโลอะไรเงี้ย อ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปกลับตัวกันตรงนู้นดีกว่าแต่จริงๆแล้วทุกคนอาจจะต้อง กลับตัวกันตรงนี้แหละนะครับ ไม่แน่ใจนะแต่ผมเอาให้แบบชัวร์นิดนึงก็ เลยไปหน่อยเลยไปหน่อยหนึ่งแล้วกันนะครับไป อ่าเอาเป็นว่าคร่าวๆแล้วกันนะเราก็น่าจะกลับตัวกันตรงบ้านใหม่เอี่ยมนั่นแหละนะครับ ผมก็จะวิ่งเลยมานิดนึงแล้วก็ มากลับตัวตรงนี้นะ ป่ะเพราะว่า เราแค่พอรู้แล้วครับว่า อยู่ตรงไหน งั้นเราก็วิ่งกลับครับไปอีก สองจุดห้า กิโล วิ่งกลับแล้วนะครับทุกคน ก็จุดกลับตัว ก็อยู่ประมาณนี้แหละ อ่ะบ้านใหม่เอี่ยม ไม่ไกลนะผมอ่ะ มาถึงแยกแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เหมือนเดิม พอถึงแยกแล้วเดี๋ยวเราก็ เลี้ยวขวา กลับเข้าไปนะครับ ตอนนี้ มัน ย้อนแสงนะ เออ ก็ถึงแยกนะครับ เดี๋ยวเราก็เลี้ยวขวา พอเลี้ยวขวาเสร็จเราก็จะกลับเข้าไปเส้นกาดน้ำทองเหมือนเดิม นี่ เลี้ยวขวามาแล้ว ก็จะไปเข้าตรงสนามบินแพร่ โอเคนะครับ เส้นนั้นเห็น เห็นป้ายอยู่ โอ้ชื่อโรงแรมชื่อโรงแรมคินโนเทลครับ เมื่อก่อนเขาชื่อโรงแรมน้ำทองนะ ที่โรงแรมที่เราผ่านมารอบแรก อ่ะโอเค เขาจะเห็นป้ายนะครับ โรงแรมคินโนเทลสำนักงานขายน้ำทองแล้วก็ ไปสนามบินแพร่ ก็ เราก็จะเลี้ยวเข้า ทางสนามบินนะครับ นี่นะ ก็จะเป็นน้ำทองแอร์พอร์ต ตรงนี้ โอเค เลี้ยวเข้าไปเลย ไปพอเลี้ยวแล้วเดี๋ยวเราก็ วิ่งกันต่อครับ นี่ก็กลับเส้นทางเดิมนะครับ สวัสดีครับ <laughs> ดูแสงแดดที่แผดเผาครับ คือวันนี้ผมกะว่าจะมาให้ทุกคนได้เห็นภาพว่าถนนมันชัดๆไง ถ้าวิ่งตอนกลางคืน ตามเวลาจริงมันก็ มืด ไม่เห็นอะไร พอวิ่งเสร็จแป๊บ แป๊บเดียวมันเสร็จแล้วอ่ะห้ากิโล นะครับ แต่ของผมวิ่งช้านะ ก็จะซึมซับบรรยากาศ ของการวิ่งไปเรื่อยๆ แต่ก็ได้มาเห็นละ เส้นทาง โอ้ มันเหนื่อยที่พูด <laughs> มันไม่ได้เหนื่อยที่วิ่ง โอเค เฮ้ย แต่นี่ผมเจอสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจ นี่นี่เดี๋ยวผมพาไปดู นี่ สำหรับคนที่ อยากได้ สระน้ำนะครับ อะไรพวกเนี้ย โอ้ ผมเห็นแล้วผมยังอยากได้เลยนะ เอาไปทำบ่อปลาทุกคน นี่นะครับ ก็จะมีที่ให้ โอเค ไป ไปกันต่อเหอะ จะได้จบจบ ร้านขายต้นไม้นะครับ ใครสนใจจะซื้อต้นไม้อะไรก็ เชิญได้เลย ทั้งสองฝั่ง โคตรเยอะ ปุ๋ยดิน นะครับ ต้นไม้ต่างๆกระถาง โคตรใหญ่นะครับ เป็นร้านขายต้นไม้ที่ใหญ่มาก ใหญ่จริง สองข้างทางเลยนะครับ ก็จะเป็นร้านขายต้นไม้ ประมาณนี้เลยนะ นี่มี บล็อกอิฐประสานด้วยนะครับ ใครสามารถสนใจก็สั่งซื้อได้เลย นี่ ไป ไปกันต่อจะได้จบ ทุกคนหรือว่าเขาจะปล่อยตัวตรงนี้เนี่ย เนี่ย ออกมานี่แล้วก็เลี้ยวแบบนี้หรือเปล่า เขาหรือเขาปล่อยตัวตรงนี้ครับ ผมไม่มั่นใจนะ
หน้าโรงเรียนหน้าโรงเรียน
เอาเหรอ ปล่อยตัวหน้าโรงเรียนแล้วใช่ไหม
อ่ะออกประตูหน้า
โอเคไป นี่ทุกคนดูนี่ จัดจ้านในย่านนี้นะครับ บอกเลย แซงได้ทุกคนถ้าขี่มอไซค์ แต่ก็ไม่มั่นใจด้วยเพราะมอไซค์ก็ไม่กล้าบิด ไปจะจบแล้ว จริงจังมากอะเด้อ <laughs> นี่ถึงแล้ว สนามบินนะครับแล้วก็วิ่งตรงไปก็จะเป็น อนุบาลแพร่แล้วนะครับ ไป อีกนิดเดียว เป็นยังไงบ้างครับทุกคนหลังจากที่ได้เห็นสนามแล้วนะครับก็ไม่ได้ไกลนะครับก็ประมาณ สี่ห้า กิโลก็วิ่งกันชิวๆก็แป๊บเดียวก็น่าจะมาถึงแล้วนะครับกับงานวิ่งของโรงเรียนอนุบาลแพร่ที่จะจัดขึ้นในวันที่ สิบเอ็ด นะครับเสาร์ที่ สิบเอ็ด มกราคมนี้นะครับยังไงก็ให้ฟิตร่างกายมาไว้นะครับอยากจะบอกทุกคนนะครับว่าสิ่งที่ต้องเตรียมตัวก็คือพวกอ่ารองเท้าที่จะต้องวิ่งบนพื้นที่เป็นซีเมนต์เกือบทั้งหมดนะจะมีแค่ช่วงแรกไม่กี่สิบเมตรเท่านั้นเองที่จะเป็นลาดยางนะครับที่เหลือจะเป็นซีเมนต์ทั้งหมดเลยแล้วก็จะมีลูกระนาดมีหลังเต่านะครับก็ต้องวิ่งระวังด้วยและอีกอย่างหนึ่งถนนที่เราวิ่งก็จะมีพื้นที่ที่เป็นหลุมเป็นบ่อบ้างนะครับก็ยังไงก็ใช้ความระมัดระวังกันนิดนึงนะครับแต่สภาพโดยรวมแล้วสนามวิ่งโอเคมากนะครับแล้วก็ดูดีมากไว้เจอกันในงานวิ่งครับสวัสดีครับทุกคน บาย